อือฮึ เดี๋ยวรอพี่น้องก่อน สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกๆคนครับผม ถือโอกาสมื้อนี้ มันดังแรงตอนนั้น มาอวยพรพี่น้องครับ มาอวยพรแฟนคลับ แฟนหมอลำของหมอลำขวัญใจแฟนของแมนจักรพันธ์ทุกทุกคนครับพี่น้อง มื้อนี้วันที่สองครับ แมนจักรพันธ์บ่ได้ทันแม้อวยพรพี่น้องผ่านเพจนี้อยู่ครับก็ขออวยพรให้พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำทุกคนครับผมมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับผมอันใดที่บ่ดีก็ขอให้หมดไปในปีเก่าปีใหม่มานี้ก็ขอให้พี่น้องโชคหมานร่ำรวยทุกทุกคนครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงหมดหนี้หมดสินทุกทุกคนเด้อครับ ขอบคุณพี่น้องที่ถามข่าวคราวมาหลังจากหมอลำขวัญใจแฟนเจอวิกฤตหนัก <coughs> อีกรอบหนึ่งหลังจากที่โดนเทอาจารย์นักดนตรีมาตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดครับ <coughs> สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีทุกทุกคนครับ สวัสดีปีใหม่ สวัสดีครับ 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 ทักทายพี่ทักทายน้องครับ ผมเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ให้แม่ในเด้อครับ ผมฝากกดแชร์ให้หมอลำขวัญใจแฟนแหน่ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ <coughs> สวัสดีสวัสดีทุกคนครับผม <coughs> จักอิหยังดอกเนาะพี่น้องเอ้ยตั้งแต่เฮ็ดวงมาเจอตั้งแต่อุปสรรคหลายๆอย่างเข้ามาบ่อันใดก็อันหนึ่งพอสิราบรื่นไปทุกอย่างมันก็บ่มันก็บ่มีจัก <laughs> เอาก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาไปเนาะทุกอย่างมันบ่มีหยังที่มันราบรื่นไปทุกสิ่งทุกอย่างครับก็มื้อนั้นวันที่สามสิบเอ็ดอันนี้ขอเว้าถึงมื้อวันที่สามสิบเอ็ดเนาะที่แม่นได้ออกมาไลฟ์สดผ่านเพจว่าโดนเทนักดนตรีก็คือมื้อนั้นมาอาจารย์นักดนตรีก็บ่ทันได้ อ่าน LINE บ่ได้ติดต่อกลับ ครับ ก็เป็นการว่าก็คงจะบ่ได้เอานักดนตรีทีมนั้นแล้ว มื้อนั้นขอบคุณหลาย ๆ ครับ อ้ายชายขี่ม้าขาวมาช่วยหมอลำขวัญใจแฟน ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ทีมงานของหมออั๋น สุดสะแนนนะครับ ร้านตุ้มโฮมร้านดังของพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ มื้อนั้นได้อ้ายชายมาช่วย มาก็ฮอดประมาณตีหนึ่ง ตีหนึ่งกว่าตีหนึ่งครึ่งนี่แหละ แล้วสั่วสิได้เล่นก็ประมาณตีสอง แต่ว่าก็พี่น้องก็ยังให้การต้อนรับ พี่น้องก็เข้าใจ ที่แรกมื้อนั้นก็คือว่าแม่นสิเล่นตั้งแต่สองทุ่มเนาะ เพราะว่าสิเซาสิขอทางคณะกรรมการเลิกตีสี่ตีห้า เพราะว่าต้องฟ้าวเก็บเวทีไปแสดงต่ออยู่ครบุรีโคราช ซึ่งเป็นระยะทางสามร้อยกิโล และอีกอย่างหนึ่งเป็นหน้าเทศกาลรถค่อนข้างที่จะติดนะครับ มื้อนั้นก็เลิก เลิก เลิกเริ่มลำเนาะ มันก็ตีสอง บัดนี้เริ่มขึ้นดนตรีน่ะตีสอง แล้วก็มา มา มายุติที่ประมาณเจ็ดโมงกว่าครับ เจ็ดโมงกว่า ต้องขอประทานอภัยขอโทษหลาย ๆ เด้อพี่น้องที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปเบิ่งมื้อนั้น ก็หลายคนอยู่ที่เพิ่นก็ผิดหวังเนาะ ก็ตั้งใจมาเบิ่ง แต่แม่นก็พยายามเฮ็ดเต็มที่ที่สุดแล้วไปก็คือให้น้องทีมงาน พระเอกนางเอกศิลปินทุกคนใส่ชุดขึ้นไปเต้ยช่วงประมาณห้าทุ่ม ซึ่งเป็นการร้องใส่คาราโอเกะนะครับ แต่ว่าพี่น้องหน้าเวทีก็ม่วน ก็ยังให้โอกาสขวัญใจแฟนก็ก็ม่วนซื่นอยู่ จนแสดงมาฮอดเจ็ดโมงครับ ข่าวความโชคร้ายก็มาพร้อมกับความโชคดี คือคณะกรรมการนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่กับพี่น้องด้านหน้าเวทีบังเอิญเต็มเดินสนามคือเก่านะครับ ก็ถือว่าหลายคำว่าเต็มเดินสนามก็คือหลายของขวัญใจแฟนครับ เพิ่นได้ให้หมอลำไปเฮ็ดสัญญาต่อนะครับ สัญญาต่อเปิดโอกาสให้ขวัญใจแฟนได้ไปเล่นต่อ แต่เป็นวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศหกเจ็ด ซึ่งเป็นฤดูงานหน้า อันนี้ต้องขอขอบคุณทางคณะกรรมการอ่า วัด ไอ้ร่องคำเนาะวัดไอ้หยังก็ อุมังคลา บ้านนาเลียง นะครับตำบลสามัคคี อำเภอร่องคำ นะครับเพิ่นก็ว่าเออก็เห็นใจ ก็ให้โอกาส แม่น ได้ไป แสดงต่อ นะครับเป็นฤดูกาลหน้าอันนี้ต้องขอบคุณทั้งอ่า ไอ้พระครู นะครับคณะกรรมการท่านกำนัน และก็พี่น้องด้านหน้าเวทีทุกคนที่ยังเห็นอกเห็นใจให้โอกาสแม่นจักรพันธ์ได้ไปโชว์ผลงานต่อ นะครับในมือนั่นในในในเสามานะครับซึ่งเป็นข่าวดีกะ บ่บ่ทันได้แจ้งพี่น้องครับอันนี้คือข่าวดีขอบคุณหลายๆครับซึ่งหลังจากนั้นมาบังเอิญครับพี่น้อง เก็บเวที กว่าสิแล้วก็แปะเที่ยง มื้อนั้นได้คุมทีมพระเอกนางเอก ศิลปิน เก็บฮ้านซอยกัน ครับเก็บฮ้านซอยกัน ส่วนสิออกจากวัดได้ก็แปะเที่ยง บัดนี้ ซ้ำบ่หนำในระหว่างเดินทางรถก็ติดพี่น้องเอ้ยครับรถติด ส่วนสิเดินทางมาฮอดคอนบุรีได้ก็ ใช้เวลาเอิ้นว่า ผิดพลาดในการ วางแผนในเรื่องตรงนี้ ต้อง ต้องใช้เวลามามาฮอดมาฮอดงานประมาณ หกโมง หกโมงแลงครับ แล้วบังเอิญ คอนวอยก็น้อยนำอันนี้อันนี้ แม่น ต้องยอมรับผิดนะครับกับงานมื้อวานนี้อยู่ที่ อ่า คอนบุรี วัดอิหยังก็เฮือ
ป่าชัยเกษม
วัดผาวัดป่าชัยเกษม ครับคอนบุรีมื้อวานนี้ ก็เลยเป็นเหตุให้ต้อง ล่าช้า เวทีก็ช้า เวทีก็ช้า สุดท้าย ดึกคือเก่าครับพี่น้อง อ่าต้องขอโทษทั้งคณะกรรมการเมื่อวานนำ ครับขอโทษทั้งพระอ่าเจ้าอาวาส มื้อเช้านี้ก็ได้เข้าไปขอโทษเพิ่นอีกรอบหนึ่ง ที่ขวัญใจแฟนได้เลทล่าช้าไป แต่ พระอาจารย์ก็ก็เมตตาอยู่ครับ ก็ว่าบ่เป็นหยัง แล้วก็ขอบคุณท่านทางนายกเด้อครับผมที่ให้ขวัญใจแฟนได้มาแสดง หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงได้กลับ มาแก้ตัวใหม่ นะครับท่านนายกฝากในเด้อครับ ต้องอยากกลับมาแก้ตัวใหม่มาฟอร์มเต็มเล่นตะเวนเนาะครับ ฝากไปถึงพี่น้อง ที่ตั้งหน้าตั้งตามาเบิ่งขวัญใจแฟนมื้อวานนี้ หลายคนต้องกลับบ้าน เพราะว่าคิดว่าหมอลำสิบ่เล่นต่อ สุดท้ายแล้วแม่นก็ได้มาเล่นเกือบตีสองตีตีสามครับ แต่ก็มีพี่น้องที่คอยให้กำลังใจอยู่หน้าเวทีก็หลายครับก็ดีใจแอบดีใจอยู่เทิงท่านเมียท่านนายก <laughs> นอนเฝ้ากองไฟเป็นกำลังใจรอเบิ่งขวัญใจแฟนครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ทุกๆคนที่เปิดโอกาสให้ขวัญใจแฟน ได้ทำการแสดงให้พี่น้องเบิ่งนะครับ กับการต้อนรับกับข้าวกับน้ำโอ้ยย่องเลยมื้อวานนี้สุดยอดครับ สุดยอดหลายๆกับข้าวเต็มเลย คณะกรรมการ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะได้กลับมารับใช้อีกนะครับ ทักทายพี่ทักทายน้องทุกทุกคนครับผมสวัสดีเด้อนะครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนที่กำลังเข้ามาเบิ่งแม่นจักรพันธ์ตอนนี้นะครับก็ขออวยพรให้พี่ให้น้องเด้อปีใหม่นี้พี่น้องมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกทุกคนครับผมขอบพระคุณทุกทุกกำลังแรงใจทุกๆคอมเมนต์ถามข่าวกันเข้ามาทางแชทก็หลายจักสิตอบผู้ใดก่อนตอนนี้ครับพี่พี่น้องครับขออภัยหลายๆเด้อหาลังแชทหาลังข้อความบ่ได้ตอบครับก็ยอมรับว่าเจอวิกฤตคักอยู่ดอกครับพี่น้อง เจอวิกฤตคักอยู่กะช่วงนี้กะเดือนนี้งานก็ห่างครับงานห่างอยู่เดี๋ยวตอนนี้ได้นักดนตรีทีมที่สิมาประจำให้แล้วนะครับ ได้ติและกับก็น่าจะพอดีกับที่เราว่างหยุดน่าจะซ้อม จะซ้อมจะซ้อมให้มันแน่นล่ะครับอันนี้ซ้อมให้มันแน่นกว่าเก่าครับ เพราะว่าตามที่เรียนไปหลายๆสคริปต์ก็พยายามเอาเพลงตลาด เพราะว่าก็คือว่าล่ะครับพี่น้อง อันนี้ก็คือยอมรับผิด ที่บ่ค่อยได้มีเวลาได้จูนกันในเชิงของนักนักดนตรีนะครับเพราะแม่นก็ดึงหน้าดึงหลังก็พยายามใช้เพลงก่อนตลาด ที่ให้เล่นง่ายทั้งอาจารย์ดนตรีก็เล่นง่ายนักร้องก็ร้องได้นะครับ เพราะว่าศิลปินของแม่นเองก็ถือว่าฝึกใหม่ทุกคนยังบ่ทันได้มีความสามารถครับบ่ได้มีความสามารถก็พยายามครับปรับปรุงแก้ไข <coughs> ก็พอดีครับงานงานงานห่างก็ในเดือนนี้ก็สิได้ซ้อมพอดีล่ะครับ พี่น้องแล้วก็สิมีก็ว่าสิเฮ็ดโชว์ให้เฮ็ดโชว์ให้เพิ่มเข้าไปอีกจักโชว์หนึ่งนะครับรอติดตามเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามแล้วก็ฝากถึงทางคณะเจ้าภาพที่ได้ว่าจ้างไว้นะครับกะแม่นกะสิพยายามปรับปรุงแก้ไขไปในส่วนใดที่มันผิดพลาดนะครับ ส่วนใดที่มันผิดพลาดแม่นกะสิ ปรับปรุงให้มันผิดหน่อยที่สุดนะครับให้มันสมกับค่าจ้างที่พี่น้องได้ไว้วางใจกับแมนจักรพันธ์ได้ไปฉลองหลายๆงานข้างหน้านะครับฝากไปถึงคณะเจ้าภาพทุกคนนะครับขอบคุณหลายๆขอบคุณพี่คุณน้องนะครับที่เป็นอ่าซอยเป็นกำลังใจให้แม่นมาตลอดครับขอบคุณทางแฟนคลับหมอลำขวัญใจแฟนบ้านแฟนคลับนำนะครับทุกทุกกลุ่มพี่น้องทุกๆคนได้ให้กำลังใจกะคงถอยบ่ได้หรอกครับพี่น้องกะสิสู้ต่อไปนะครับเพื่อผลงานให้พี่ให้น้องขอแค่ว่าพี่น้องอย่าถิ่มอย่าป๋าแม่นเด้อพี่น้องอย่าถิ่มอย่าป๋าเบิ่งแย่งแม่นจักรพันธ์นะครับถือว่าเป็นลูกเป็นหลานเป็นพี่เป็นน้องของพี่น้องอีกจักคนอีกจักวงหนึ่งครับสิบหกมีไล่กลุ่มปิดไหมคะคือคืออยากไล่ให้พี่น้องเบิ่งเถอะเนาะถ้าเกิดว่าเอาจังซี่เดี๋ยวแม่นขอฟอร์มทีมอ่านักดนตรีได้ซ้อมอีกก่อนครับได้ซ้อมอีกก่อนแล้วสิฟ้าวแจ้งพี่น้องนะครับถ้าได้ไล่วันที่สิบหกวันที่สิบหกนี่สิเป็นอ่าตามที่คุยกันไว้อยู่บ้านโศกคอนสวรรค์ชัยภูมิซึ่งเป็นบ้านของแม่นจักรพันธ์บ้านหมอลำเองครับแต่เป็นงานของหลวงพ่อ <coughs> ท่านมรณภาพแล้วครับและเพิ่นสิเฮ็ดบุญหานะครับเห็นเมื่อวานนี้ <coughs> แม่บอกว่ากรรมการเพิ่นก็โทรมาอยู่ให้ไปคุยรายละเอียดว่าสิไปในฟอร์มไหนนะครับว่าสิไปในฟอร์มใดเพราะว่างบของทางวัดก็ยังบ่มีมันเถาะครับเห็นบอกเป็นสองอย่างครับพี่น้องว่าวันที่สิบหกนี่บ่มีแบบมิติมินิอ่าบ่แบบมินิอาจจะเป็นเต็มวงฉะนั้นเราก็ฝากในเด้อครับพี่น้องสิบหกไลฟ์กลุ่มปิดไหมอ้าวครับก็ฝากติดตามครับสิบหกหาแต่เนิ่นครับคันหาวันที่สิบหกเนี่ยมันบ่แม่นเทศกาลแล้วก็น่าจะก็จะน่าจะมีทีมว่างแต่ว่าคันคันแม่นเราได้ไล่เนาะอันมื้อวานมื้อก่อนก็สิพี่น้องก็สิโอ้ยก็สิเสียความรู้สึกไปนำกันครับที่แม่นต้องเจอแบบนี้ไม่ทิ้งน้องแมนครับขอบคุณหลายๆครับอย่าทิ้งกันเด้อครับฮักแม่นคือน้องคือนุ่งคือลูกคือเต้าอีกจักคนหนึ่งแบบนี้ตลอดไปเด้อครับผม ได้เลยลูกวันที่สิบหก <laughs> แม่บ้านยังไง แม่บ้าน เอ บี โอ บ้าน เอ บี บ้าน บอยแอนเนาะ อืม ไอ้ไส้ไง จากบ้านระเบียบครับพี่บอยกะเพิ่นกะว่าเป็นประสบผลสำเร็จแล้ว นะครับก็เหลือ เหลือแต่แม่นี่แหละบัดนี้กำลังหัดย่างอีก อีกวงอื่นกะแม่นหมอลำเสียงวิหกเนาะ หมอลำเสียงวิหก กะ <coughs> รู้สึกว่าน้องก็สิเริ่มประสบผลสำเร็จแล้วแล้วก็ซ่านเล่า เหมือนว่าจะเติบโตไปพร้อมกันนี่ล่ะครับ กะพี่น้องครับมีบุญมีงาน เอิ้นหาแม่แน่เด้อครับเอิ้นหาแม่แน่ ซ้อมสคริปต์ใหม่ เปิด กลุ่มปิดเลยครับบอสอ๋อครับผม
ก็จะมีปรับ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 หลายๆอย่าง
ปรับต้องปรับครับได้ปรับหลายอย่างครับ พี่เชื่อว่าจะดีขึ้นเรื่อยๆเชียร์ตลอดไปจ้าครับขอบคุณหลายๆครับ เห็นกำลังใจจากพี่จากน้องแม่นก็ดีใจครับพี่น้องดีใจ นี่แหละคือพลังที่สิเฮ็ดให้แม่นได้ก้าวต่อไปนะครับพาลูกน้อง ทีมงานทุกๆชีวิต ก้าวต่อไป ข้างหน้า มันก็ต้อง ต้องมีมือใดมือหนึ่งแหละเนาะพี่น้อง เดินหน้าต่อไปครับขอบคุณครับ ลงขีดได้ด้วยบอสโอ้อยาก อยากไล่เนาะ อยากไล่อยู่ครับแต่ว่าก็ น่าจะ คันได้ซ้อมเนาะคันได้ซ้อมใส่กันเอียงเราจะจะบอกพี่น้องแจ้งเนิ่นๆครับผม ขอให้บอสโชคดี โชคดีปีใหม่ครับแฟนคลับแฟนเพลงพี่น้องที่เบิ่งอยู่ตอนนี้คือกันครับพี่น้องที่อยู่ในไลน์นี้ ก็ขอให้มีความสุขกันเด้อทุกๆคนครับผม ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคน <coughs> เต็มวงเลยลูกอ๋อ <laughs> ครับ แม่รักแล้วรัก ลูกจะไม่ทิ้งไปไหนโอ้ยขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ พี่น้องขอบคุณหลายๆครับ บ้านระเบียบกะสนับสนุนจ้าโอ้ยบ้านหลังใหญ่ของแม่นจักรพันธ์ครับบ้านระเบียบวาทศิลป์ <coughs> เอฟ ซี เสียงวิหกอ๋อเป็นกำลังใจให้ค่ะขอบคุณครับฝากในเด้อครับ เอฟ ซี หมอลำเสียงวิหก ทุกคน เป็นกำลังใจให้ลูกแมนครับผมแม่เป็นใจให้ค่ะครับ ตามตลอดรุ่นไปน้ำตลอดจ้า <laughs> ครับโอ้ยรุ่นว่าสันเนาะ รุ่นคักก็เลขอีกเบื้องคนใจแฟนเนี่ยพี่น้องแต่ละมือ <laughs> ขอแต่พี่น้องเคียงข้างแม่นไปแบบนี้ครับอย่าถิ่มอย่าปากัน ยอมรับว่าผิดพลาดอยู่ดอกครับพี่น้อง โอ้ยผิดพลาดอยู่ดอก มื้อวานนี้ก็ถูกปรับไปอีก มื้อวานก็ถูกปรับ ปรับเป็นเงินแสนคือกันครับ มื้อวานก็ได้ โอ้ย ก็ก็ยอมรับผิดครับ ยอมรับผิดที่เราอาจสิวางแผนคลาดเคลื่อนในการเดินทาง เอฟ ซี ระเบียบสนับสนุนครับผม กำลังใจ เอฟ ซี ใจเกินร้อย เอ บี ค่ะ โอ้ย ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ฟ้าลำฝนยนต์ใส ๆ เสมอ <laughs> แม่เชียร์กับน้อง ๆ กลับบ้านแล้วจ้า แม่เขียว โอ้ น้อง ๆ มีแม่เขียวอยู่บ้านพักครับผม แม่เขียวอยู่บ้าน เอฟ ซี เสียงวิหคครับ ก็มีน้อง ๆ บาง บาง บางส่วนก็กลับบ้านครับ บางส่วนก็ยังอยู่สำนักงานอยู่ เพราะว่าแม่นนัดซ้อมอีกวันที่หกสิฮอดนี้ครับ นัด นัด นัดซ้อม เพราะว่าสิลงโชว์ สิลงโชว์ เฮ็ดโชว์จักโชว์หนึ่งเพิ่มไปอีก แล้วก็น่าจะรวมนักดนตรีเนาะ รวมนักดนตรีเข้าไปซ้อมมาอีก อ้าว เพจซื้อตั๋วออนไลน์หมอลำขวัญใจแฟนๆ ว่าไงเนาะนี่ อันนี้แอดมิน บ้านใจเกินร้อยเป็นใจให้นะคะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เอฟ ซี เสียงทองฟินแลนด์ให้กำลังใจตลอด โอ้ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอฟ ซี เสียงทองฟินแลนด์ หมอลำบ่ถิ่มบ่ปากัน เอฟ ซี ก็อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อพี่น้องฮักแม่น ฮักกันแบบนี้ตลอดไป ครับ ฝากวงใหม่ ถือว่านับหนึ่งใหม่เด้นี่ครับ ปีสองก็ได้ถือว่านับหนึ่งใหม่ ไลฟ์กลุ่มปิดชู เปิดขายบัตรนานๆครับ ทักทายพี่น้องครับ ทั้งสามร้อยกว่าคนครับพี่น้อง ฝากติดตามในเด้อพี่น้องกดติดตามเพจให้นำแน่ ไอแอดมินอันปักหมุดอันนี้เฮาตัว ปักหมุดอันเบอร์โทรศัพท์ติดต่องาน พี่น้องครับอ่าขออนุญาตฝากงานครับกับพี่กับน้องที่สิมีบุญมีงาน ตอนนี้มกรา กุมภามีนาเมษา ก็ยังว่างอยู่ครับพี่น้องยังว่างยังว่างหลายอยู่ครับ ยังว่างหลายอยู่ แวะไปหาหัวหน้าแมนเมื่อเช้า อ๋อ หัวหน้าน่ารักมากเลย อ๋อ นี่ อ๋อ ครับ มื้อเช้านี่มี เอฟ ซี น้อย น้องตาฮักมาหาเอาของขวัญมาให้กับอีก คนหนึ่งเนาะมามาทายมาตอนเช้าบอกว่า บ่ได้เบิ่ง แต่ว่าแวะมาหา ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนั่นล่ะ กำลังใจหน้าเวที ทุกทุกคนรางวัลน้ำใจทุกๆบาทมื้อเช้านี้ ครับ ถึงแม้ว่าหมอลำสิเริ่มเล่นตีสองตีสาม พี่น้องก็ยัง ให้การต้อนรับนั่งลุ้นซอยกันว่าเวทีสิแล้วตอนใด ไฟสิขึ้นตอนใด เครื่องเสียงสิเล่นตอนใดเนาะโอ้ยลุ้นคักกว่าเลขวันที่สิบสองเมษาเล่นอยู่บ้านไหน สิบสองเมษาอยู่สระแก้ว เดี๋ยวแอดมินจะเช็คดิ สิบสองเมษา สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่พี่น้องทุกทุกคนครับผม
วัดบุญร่วมช้างล้อม
ไหนดู สิบสองเมษา วัดบุญร่วมช้างล้อมตำบลโคก ปีของ อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับวันที่สิบสองเมษา วันที่สิบสามเมษานี่สงกรานต์ยังว่างอยู่เด้อครับ เป็นหยังจังว่างเพราะว่ากะกะโทรเข้ามาหลายอยู่ครับวันที่สิบสามเมษาแต่ว่าสิบสองนั่นวงเล่นอยู่ไกล เล่นอยู่สระแก้ว สิบสี่นี่ผัดผัดอยู่อันวัดไส้ทองตำบลหนองกุงศรีอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดร กะกะอยู่ไกลครับมันอยู่ไกลก็เลยบ่กล้ารับวันที่สิบสามถ้าสิรับได้ก็น่าจะเป็นโซนทางบุรีรัมย์ทางโคราช นะครับวันที่สิบสามเมษา ตอนนี้เดือน มกราเนาะมีงานอีกที่มีมีมีซีวันที่สี่นี่จะเป็นรถแห่ นะครับพ่อกับแม่นจักรพันธ์อยู่บ้านจอกอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิครับรถแห่สามชั่วโมง นะครับแล้วก็วันที่แปดบ้านโนนทองอำเภอแว้งใหญ่จังหวัดขอนแก่นรถแห่คือกันนะครับอันนี้ถามกันเข้ามาว่าเป็นเวทีวง วงเต็มวงใหญ่ตีอันนี้บ่แม่นเด้อครับเป็นเป็นรถแห่ครับรถแห่ วงวงวงเต็มนะจะเป็นวันที่สิบหก มกราครับพอดีละอยู่ในช่วงนี้แม่นก็สิได้ฟอร์มทีมศิลปิน กับอาจารย์นักดนตรีได้ซ้อมเฮ็ดโชว์ซ้อมอ่าเรียงสคริปต์ใหม่เพราะว่า อาจารย์ดนตรีทีมเก่าก็คือบ่บ่ร่วมงานกันแล้วนะครับก็คือ สิได้ซ้อมกับชุดใหม่นี้ ครับหลังจาก วันที่สิบหกเราก็จะเป็นวันที่ยี่สิบแปด ครับอยู่สระบุรี ยังยังห่างอยู่ครับพอดีล่ะก็ยังห่างอยู่ก็สิได้ซ้อมนักดนตรีซ้อมโชว์ ในระหว่างนี้พี่น้องก็สามารถ มีบุญมีงานก็ เอิ้นหาได้ครับพี่น้องสิให้ไปแบบมินิ แม่นจักรพันธ์ก็ไปเด้อครับ สวัสดีทุกทุกคนครับทักทายพี่น้องทุกคนครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอให้ปังๆเฮงๆมีงานเข้าหลายๆเด้อขวัญใจแฟน ครับผม ฝากน้ำพี่น้ำน้องนี่แหละครับ ฝากน้ำพี่น้ำน้องนี่แหละ สิบหกมกรานี่อยู่บ้านโศกคอนสวรรค์ชัยภูมิครับหัวหน้าสิบสี่มกราอยู่ที่สามศูนย์สี่ได้มาบ่ ไม่ได้ไปไม่ได้บ่ได้บ่ได้ไปเด้อครับสิบสี่มกรา บ่ได้ไปครับแม่นครับต้องช่วยหลายๆครับ เมื่อคืนเป็นห่วงหลายโอ้ยครับแม่เอ้ยซัวสิได้เล่นรุ่นว่าซั่น ขอให้น้องแมน อาอดทนครับ จากแม่น้ำผึ้งว่ะ น้องแม่นน้อยสวัสดีครับ หากแป้งกันนะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้หัวหน้าเสมอครับ เปิดขายบัตรได้หลายวันที่สิบหก พี่ๆจ้างหมอลำได้แล้วอ๋อฝากเด้อครับพี่น้องฝากเด้อครับผม อยู่ห้วยแถลงมือใด สิบเท่าใด ฮะ
สิบเม
สิบเมษาห้วยแถลง
มิ
แบบมินิมินิคอนเสิร์ตเนาะ มินิคอนเสิร์ต ขอให้ปังครับ ฝากไว้เจ้าหัวหน้าเดือนหน้า ตัวอย่างเดียวจ้าครับสวัสดีครับสวัสดีแม่ละตีครับผมขอบคุณหัวใจนะครับ หัวใจแฟน ขอให้นักดนตรี ตั้งเงินครับผม <coughs> ราคาราคาอยู่ที่ บ่แพงครับเพราะว่าเป็นหมอลำบ่ใหญ่บ่น้อยเป็นขนาดกลางครับ ดูไลฟ์สดบอสนนท์บอสนนท์ศูนย์ครับ <laughs> ศูนย์ครับพี่น้องโอ้ยยอมรับว่าศูนย์คักอีหลีครับเพราะว่า กับบ่น่าสิ บ่น่าสิ ให้ความหวังกันมาได้บ่ได้ก็น่าจะแจ้งกันตะเว้นอาจารย์นักดนตรีก็ได้ ครับ เพราะว่าบ่แม่นว่า แม่นบ่โทรนั่นเด้ก็โทรเช็กโทรโทรก่อนอั่น ก่อนมื้องานก็โทรอย่าให้นั่นเด้ออาจารย์งานรอบนี้อย่าให้ฟิวอย่าให้ ได้เสียงาน สุดท้ายก็โดนคือเก่าครับ
หลายคนถามถามว่าเรื่องราคา
โดนคือเก่า
เขาไม่ได้ราคาที่ต้องการหรือเปล่า อยากให้พี่แมนอธิบาย
อ๋อมีมีคอมเมนต์ที่บอกว่าบ่ได้ราคาที่ต้องการบ่อันนี้คือแม่ได้ตกลงกับเพิ่นแล้ว ครับว่าเป็นราคาจำนวนเท่านี้เพิ่นก็โอเคครับเพิ่นโอเค กับราคาที่แม่นได้เหมาเพิ่นก็โอเคกัน แถวนี้มีเด็กน้อยเป็นอ๋อครับขอบคุณมากนะครับ มีเด็กน้อยไปนำเอาของฝากมาให้พร้อมโอ๊ยน่ารักอีหลีน้องมื้อเช้านี่ รักนะขวัญใจแฟนกำลังใจข้างน้องเด้อครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ขนาดมีอุปสรรคเต็มสิบไม่หักเลยครับ <laughs> โอ๊ยครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ขอบคุณหลาย ๆ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิได้มาแก้ตัวใหม่เด้อครับ ฝากทั้งพี่น้องชาวโคราชมื้อคืนนำที่มาตั้งหน้าตั้งตาท่าขวัญใจแฟน สุดท้ายแล้วแมนก็มาฮอดช้านะครับ มาฮอดช้าพี่น้องก็หลั่งไหลกลับบ้านกันหลาย พี่น้องนั่งเบิ่งหน้าเวทีก็ก็ถือว่าบ่หลายปานใดครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง ติดตามอ้ายตลอดครับจากเมืองเลย โอ้ ครับผม กะ